มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฝนถล่มน้ำท่วมฉับพลัน ถนนหลายสายจมบาดาลรถผ่านไม่ได้ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาได้เกิดฝนตกหนักในเขตพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่นเป็นระยะเวลานานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเมืองหลายแห่งนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลบ้านเป็ด เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ต้องช่วยกันระบายน้ำและไม่ให้รถขนาดเล็กสัญจรผ่านบริเวณถนนสายบ้านคำไฮ บ้านโคกฟันโป่ง ช่วงสถานีบริการน้ำมันหลังจากที่มีน้ำท่วมขัง ถนนสูง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ทำให้รถจักรยานยนต์และก็รถขนาดเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ จึงต้องใช้ถนนมะลิวันแทนเพื่อความปลอดภัย ซึ่งมีรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมขังผิวจราจร โดยน้ำที่ท่วมขังขณะนี้ไหลเข้าสู่ท่อระบายน้ำ ก่อนที่จะไหลลงสู่บึงหนองโคตร แต่เนื่องจากขนาดท่อที่มีขนาดเล็กจึงทำให้น้ำระบายได้ช้าค่ะ คาดว่าในช่วงหัวค่ำวันนี้ น้ำที่ท่วมขังจะเข้าสู่สภาวะปกติ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ